สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ
ถามผู้ต่อ
เป็นยังไงครูเต๋า เดี๋ยว
เมื่อวานอาการเป็นไง
ย่ำเร็วไถเบาบีบเลี้ยวง่าย
ลงโลมติด
ติด
เสียยี่ห้อเขาหมดเลยนะครับจะเอานกใหญ่นะครับ มาไล่กวดของ141ใช่ไหมของพี่เอนะครับ
มาติดโชว์เราก็ได้
ผมแอบดูคลิปแล้วผมอดหัวเราะไม่ได้เลยเมื่อวานนี้ จะสงสารหรือว่าจะสมน้ำหน้าดีเมื่อวานเนี่ย
ทอดละลายแล้วเมื่อวาน
มีแต่ FC ครูเต๋าทั้งนั้นเลย
ว่าครูเต๋าตายแล้วทำไมทำแบบนี้เนี่ยนะ
เขาไม่ได้เข้ามาชมนะเขาเข้ามาว่า
สมน้ำหน้าทั้งนั้นเลย
เมื่อวานนี้ <laughs> เดี๋ยววันนี้ จะไล่บี้เขาทันไหมครูเต๋า
ไม่ทันเมื่อวานลองแล้ว
เฮ้ย
ท่อแทบละลายแล้ว
มีหน้าหก
ท่อ
หน้าหก
เดี๋ยว อันนี้ 5.5 ใช่ไหม
ใช่
5.5
โอ้อันนี้ 5.5 นะครับ
ก็ใส่ที่เครื่องยังไหวเลย ก็ใส่วันนั้นน่ะ
มองไม่เห็นสีแล้วนะนก
ก็ไม่ต่างอะไรจาก <laughs> ของพี่เจ๊กเลยเนี่ย
มาถอนทุนคืนนะครับวันนี้70กว่าไร่
คือการเป๊ะ วันนี้น่าจะได้ทุนคืนแล้ว
ยัง อีกสัก
70ไร่ละ200ก็ 14,000
อีกสัก
เกือบอีก
อาทิตย์
2-3 วันก็ได้คันหนึ่งแล้วนะ ได้ทุนคันหนึ่งแล้ว
แล้วก็ออกใหม่ ให้เขาด่าเล่น
นั่นแหละแล้วก็พอแต่ได้ทุนคืนก็เดี๋ยวผมก็จะตามมาเก็บนะครับผม
ให้เมีย
เพราะว่าออกใหม่ให้เมียด่าครับตอนนี้
ออกไปให้เมียด่า
แล้วก็เราก็เมียจะให้นอนก็อีโก้งแล้วตอนนี้
เมียจะให้นอน
ขับรถแล้ว
ดีแล้วไปเอากับรถไถไปใช่ไหม
แล้วก็เมื่อวานกลับไปกินพริกป่นกับน้ำปลาแล้วเมื่อวานเมียบอกมึงซื้อหมดไม่ต้องกิน แย่เล่นนะครับ
<laughs> เมียดูคลิปอยู่ปะเนี่ย
จริงจังนะผมแย่เล่น
<laughs> ถ้าเมียดูคลิป นี้อยู่ได้เรียบร้อยเลยกลับไปบ้านเนี่ยสงสัยจะเป็นจริงเหมือนที่ว่าแล้วครับ โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะ อยากดูตรงไหนอีก ไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ยก็
ไม่มีอะไรดูแล้ว
แต่ว่ามาดูแปลงนี้เพราะว่าไม่ค่อยหลมเท่าไหร่เนาะ ใช่ไหม
ไม่ค่อยโลมแต่ฟางโคตรฟาง
ครูเต๋าวันนี้ โชว์หน่อยนะ
ดิฟอะดิฟอะ
โอ้
ดิฟ
ดิบ
เนี่ยช่องใหญ่มาเนี่ย
นี่เดี๋ยวลูกขุบไป <laughs> ลูกปืนไม่เหลือแล้วนะขุบ ถอกไปถอกมาแล้วนะ
ดูนะตรงนั้นไม่หลวมน่ะ
ไหน ไหนอะไรมันหลวม
แล้วนะ หลวม
อะไรมันหลวม
แล้วนะตรงนั้นไปดูที่มันหลวมน่ะ
ทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
มีวะเนี่ย
โอ้โหเข้าข้างหลังอีกฟาวแล้วเนี่ย
ว้าว
แล้วแจกใบแดงเลยเนี่ยพี่เอเนี่ย
อเล็ก อเล็กขี่แล้วแข่งใส่กระติกขนาดเด็ก
เดี๋ยว แวะกินข้าวกินน้ำสักครู่นะเพื่อนๆ
กระติกอยู่ข้างล่างกลางๆอเล็กมาก็ติดมากันเด็ก
ไหนห่อข้าวมาอะไรวะเนี่ย กินด้วยได้เปล่าวันนี้
ได้ดิมา
ได้เอาเลย
มาเลย
เจ้าของนานะเท่าแก่
ไม่ใช่ของน้อง
โอ้น้องเจ้าของนา
อุ้ย
มันมา
อะไร
<laughs> 70 ไร่นะครับผม2 วันแล้วยังไม่เสร็จเลย
ได้
ถือว่ามาลงแปลงนี้แปลงเดียวนี่คุ้มเลยนะครับเนี่ย70 ไร่ครับมีฝั่งนี้แล้วก็นู้นนะที่รถไถจอดฝั่งนู้นนะครับที่มากันนะ ผมต้องขี่รถมานะครับถ้าเดินเดินไม่ไหว
ยาวสุด ยอดดิ
กินแล้ว
จัดเลย
โอ้โหยังกับมีงานวัดเลยเนี่ย ปินโตไปวัดวะเนี่ย
นี่
แกงเปล่า
นี่ขนาดไอ้
มี
รถหมดแล้วเนี่ย
ปลาไหลด้วย
มีปลาไหลด้วย มันยังกินดีขนาดนี้
กินข้าวไปเลยข้าวมีอ่ะ
ไหนเราขาวอ่ะ ฮะไม่มีอ่ะ เฮ้ยอยู่บุรีรัมย์ต้องเราขาวดิ ผมเป็นคนบุรีรัมย์ด้วยเนี่ย
กินนะเอ้า ไม่เค็มอ่ะ หมูไม่เค็มอ่ะ
ไม่กินแล้วผมกินมาแล้ว
เขาต้มใส่น้ำปลา
โอเคเนาะเดี๋ยวให้ทาง พี่ๆเขาเดี๋ยวกินข้าวสักครู่นะครับเดี๋ยวครูเต๋าจะไล่กวดให้ดูนะครับเดี๋ยวเอาแรงก่อนเนาะครูเต๋าเนาะ <laughs> วันนี้ใครจะโดนครูเต๋ารับประทาน
กลายเป็นขายขี้หน้าเขาไปเลย
หลังจากที่กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วนะครับผม ฝากช่องว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ฝากช่องคนโคกเลยนะครับ
<laughs> ไม่ใช่
สายทำมาหากินนะ
ฝากช่องสายทำมาหากินดิ
ผมจะมีอะไรแปลกๆให้ดูเรื่อยๆนะ
วันนี้พี่เจ๊กไม่มานะครับเพื่อนๆส่งลูกชายมาแทนนะครับเพราะว่าถ้าพี่เจ๊กมาเดี๋ยวโดน คุณครูไล่กวดแน่เลย ว่าเป็นแบบนั้นเนาะก็เลยให้จานโอะนะครับมาแทนนะครับผม มาดูนะครับว่าวันนี้รถใครจะแรงนะครับ <laughs> ยำนาเกียร์2นะครับ NT16 ของครูเต๋านั้น แกะกล่องนี้อยู่ที่ราคา 46,000 เลยนะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ NT 141ก็อยู่ที่ประมาณ
รับรหัสได้ไหม
37,000 38,000นะครับ พี่เอ ยังไม่ลงเลย โอเค
ถ่ายตรงเรื่องให้ดูหน่อย
แต่เราคนเลอะ
มันเลอะอยู่แล้วเนี่ย
มาเลอะอยู่แล้วแหละเนาะ ตอนนี้ คุณครูเต๋านะครับ สังเกตได้ว่า คนอื่นนั้นจะเหยียบถาดเหมือน พี่สมคิดนะครับ แต่ว่าคุณครูเต๋านั้นเหยียบไปข้างบน ขุบนะครับผมไม่ได้เหยียบบนถาดจากคนอื่นนะครับนี่เพราะคนอื่นก็มีสไตล์แบบพี่สมคิดนะครับ เหยียบบนถาดนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเหมือนกันนะครับผม ต้องฝีมือค่อนข้างที่ชำนาญหน่อยครับเพราะว่าพี่เอเนี่ยเคยโดนมา กี่เข็มตอนนั้น100 กว่าเข็มไง ที่ว่าน่องฉีกอะ200 เข็มไง อันนั้นโดนลูกขุบแบบลูกจิ้มนะครับ พี่เอโดนไป200 กว่าเข็มนะครับผม แต่ว่าครั้งหลังก็ยังไม่พลาดนะครับ อาจจะพลาดเร็วๆนี่แหละมาแล้ว คุณครูเต๋า จะไล่กวดใคร <laughs> โดนนก โดนช่างเอกไล่กวดนะครับนี่ ดู <laughs> แซงไปแล้วแซงครูเต๋าไปแล้ว โอ้ยต้องเรียกว่าครูเต๋าแล้วเนาะ น่ะดูดิวิ่ง ทิ้งช่วงไปเลยนะครับ อาจารย์โหมือเหมือนไม่ค่อยเร่งนะเนี่ย โดนพี่เอไล่ที่อีกแล้วเนี่ย เอ๊ยยังไงครูเต๋าเนี่ย ทำไมให้คนอื่น ขับไล่ที่ตูดแบบนี้เนี่ยเฮ้ยพี่ ครับคุณครู อาจารย์โหสงสัยไม่เล่นด้วยนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม ก็วันนี้16เนาะวันนี้วันที่16 สิงหาคมนะครับผม ก็เป็นวันดีนะครับ ตอนเย็นๆก็มีลุ้นนะครับผม ว่าหวยจะออก14หรือ16นะครับ เนี่ยมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย อ๋อจานโฮเขาต้องนั่งบนขุบแล้วเพราะว่า เขาใช้ขุบตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้เอาขุบของตัว16มาใส่14เนาะ เหมือนของช่างเอกนะครับคันนี้นะ มันเป็นขุบของ16นะครับ ต้องย่นเข้ามานะครับต้องขยับเข้ามา เพราะนั้นก็ แขนที่เราจับก็จะไม่ถึงนะเพราะว่าช่วง หางมันจะสั้นนะครับ เก็บงานนะครับ ตรงนี้สูงนะครับเนี่ย อาจจะต้องย่ำให้มันเละๆสักหน่อยนะครับผม เพื่อที่ว่าจะ เอากระดานลูกเชือกครับไอ้เอาลงไปง่ายๆนะครับ เอาจานโฮ <laughs> จานโฮก็ไล่บี้ครูเต๋าด้วยก็เลยเป็นนะครับไปแล้วเนี่ย น่ะ นึกว่าจะไม่เอากับเขา โอ้มันไกลไปหน่อยเนาะ โอ้ <laughs> เลอะหมดเลยนะครับ เริ่มเลอะแล้ว โอ้ สังเกตว่าของจานโฮนี้ มันจะโดดนะ สังเกตได้นะเพราะว่าไอ้ใบนั้นมันลงไปถึงพื้นดินแข็งนะครับ มันเลยโดดนะครับ ไม่ต่างจากไอ้มันต่างจากของช่างเอกครับของช่างเอก 3.5 เนี่ยวิ่ง อย่างนิ่งเลยนะให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ สังเกตว่าหางจะไม่สั่นเลยนะครับ นะของครูเต๋าเหมือนกันนะใช้ใบตัวนี้เป็นใบหน้าห้านะครับ มันก็โดดนะครับเนี่ย เพราะว่ามันลงไปถึงพื้นดินแข็งเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะผมก็อยากจะใช้แค่ 3.5 นะครับแล้วก็ตั้งใบขึ้นนิดนึงนะครับ เอาสักประมาณ 80 องศาเนาะประมาณนี้นะครับ ถ้า85นี่ก็บางทีอาจจะตั้งไปนะครับบางทีเดี๋ยวอาจจะหนักกำลังเครื่องเอา แต่ว่าเรื่องวิ่งนั้น ใบหน้า5ใบ6นะวิ่งดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเจอพื้นดินแข็งเนี่ยอาจจะ มันจะสะเทือนเกินไปเนาะ โอ้ บ้าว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  กันนาพังหมด นี่นะครับวิธีการข้ามคันนา ใช้เกียร์โลนะครับเกียร์หนึ่ง นะ ฝูงนกข้ามคันนา โอ้ เมื่อวานนี่ก็ย่ำแล้วนะผมแต่ว่า มันมืดก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะไปเก็บ ข้างในนะผม ข้างในไง อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเราตามไปข้างในนะครับผม ข้ามมาย่ำ บิ่งนี้นะครับผม สามบิ่งนี้นะครับ เมื่อกี้เป็นไร เมื่อกี้เนี่ย
ติดคณะ
ขุบปีนะ ไม่ยอมไม่ถ่ายเลยอ่ะ
เกือบหาแบบครูเต๋าแล้วเมื่อกี้
<laughs> โอ้คันของช่างเอก เป็นอะไรนะจมมิดล้อเลยนะ ตรงนั้น อ๋อไม่เป็นอะไรเนาะ ครูเต๋าขออยู่คนเดียวนะครับ ไม่มีใครเข้าใกล้แล้ว ก็แปลงนี้70 กว่าไร่นะผมบอกไปหรือยังเนี่ย ประมาณ73ไร่นะครับ โอ้แปลงเดียวนี่ได้10,000 กว่าบาทเลยเนาะ ถือว่า เงินดีเหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับ รถย่ำนานะครับอาจจะเป็น ไม่มากนะครับเงินจะไม่มากแต่ว่า มันเป็นอาชีพที่เขารักเนาะ ที่เขาชอบนะครับตัวผมแล้วก็ชอบด้วยนะครับ ก็มีของช่างเอกกับของพี่เอนะครับตอนนี้วิ่งสุดๆกันเนาะ ก็ของ จานโฮนั้นก็ drop ลงมาหน่อยนะครับเพราะว่าควันตั้งนะครับ อาจจะหนักกำลังเครื่อง เพราะว่าไม่มีรอบปีนะครับ ครับครูเต๋าก็ เหมือนเดิมครับ ไล่เขาไม่ทัน โอเคนะเพื่อนๆเนาะก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้ ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม เมื่อกี้ว่าจะปิดคลิปไปแล้วนะยังโดนอยู่แล้ว ยังไงก็ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ